สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์น้องบีอีกแล้วนะคะ บีเป็นตัวแทนจากเต็นท์รถ NL Auto Car วันนี้มีรถมานำเสนอ 1 คันค่ะ เป็นรถรุ่น TOYOTA VIOS เป็นปี 2017 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายนอกและภายในของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into.
เดี๋ยวเรามาชมภายนอกของเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไฟนะคะให้มาเป็นไฟ LCD ค่อนข้างส่องสว่างนะคะ ส่วนกระจังหน้าให้มาเป็นโทนสีดำค่ะ ล้อเป็นล้อ 15 เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของเจ้าคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ภายในของคันนี้ให้มาเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่อนข้างนุ่มสบายทำความสะอาดง่ายค่ะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันด้วยนะคะ มาพร้อมกับวิทยุที่รองรับ USB และ AUX ค่ะ ส่วนแอร์เป็นแอร์ปรับ manual นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถนะคะ ยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า TOYOTA VIOS คันนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าไปดูที่ www.nlautocar.com ได้นะคะ การันตีรถสวยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าจังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้สำหรับวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose.